นะ ใครจะเปลี่ยนยาง10ล้อก็แวะมาได้นะครับอยู่ที่ถนนพุทธสาครนะครับผม ริมถนนพุทธสาครนะครับกระทุ่มแบนนะครับ ถนนพุทธสาครนะ ร้านยางในมอเตอร์ไซค์เราก็รับเปลี่ยนนะครับ รับปะด้วยนะ ยางรถเก๋งรถกระบะแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ปะนะครับผมเห็นนะยางที่แตกมานะครับแล้วก็ ทำเช่นกันนะครับ ใครจะหายางเปอร์เซ็นต์ใส่ในรถก็แวะมาได้นะครับมีดอกเยอะๆนะครับ ยางปีใหม่ๆนะครับแล้วก็ ยางนิ่มๆเนื้อดีๆนะครับสภาพดีเยอะแยะมากมายนะครับแวะมาดูได้ที่ร้านนะครับผม ที่นี่จะพร้อมเปลี่ยนนะครับพร้อมเปลี่ยนมีเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ มีแม่แรงไว้ยกรถอยู่ 3.5 ตันนะครับ 3.5 ตันนะรถกระบะบรรทุกหนักๆมายกได้นะครับ แม่แรงไว้ยกสำหรับ10ล้อนะครับสำหรับยกรถ10ล้อนะหนักๆเลยนะ60 ตันนะครับยกได้สบายๆนะครับผม จอดรถไหลทางก็กว้างขวางนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับเพราะว่ามันมีช่วงแอบด้านซ้ายมานะครับ เห็นนะ จะมีที่จอดชั่วคราวนะครับผม ร้านตั้งอยู่ตรงนี้นะครับป้ายจะเป็นแบบนี้นะครับอยู่หน้าร้านก็จะประมาณนี้นะครับผม นะปะยางทุกชนิดนะครับทุกชนิดนะ จักรยานเราก็ปะนะครับ